ช่วยเหลือคนพิการ ทางสติปัญญาในชุมชนนี้อย่างดียิ่ง และมูลนิธิต้องขอขอบคุณหน่วยงาน ท่านพ่อแม่ผู้ปกครองอาสาสมัคร การอบรมครั้งนี้ จะใช้เวลา2 วันกล่าวคนดังกล่าว ได้ใช้ชีวิตในสังคม ผู้นำชุมชนได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ สามารถแก้ปัญหาดำรงชีวิตต่างๆในชีวิตประจำวัน กองอาสากาชาด สภากาชาด
ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้และทุกหน่วยงานนะครับที่ได้นะครับทั้งนี้ก็เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยเดือดร้อนเนี่ยให้สามารถเข้าถึงบริการความช่วยเหลือของรัฐได้โดยสะดวกรวดเร็ว
ท่านผู้อำนวยการและคณะ กองท่านคณะวิทยากรอาสาสมัคร เพื่อไม่ให้เป็นการ ได้เปรียบเสียเปรียบ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาบางทีบางครั้งเนี่ยหลายครั้งเราจะเห็นว่าการติดต่อกุมารีเนี่ยท่านก็ทรงดำริว่าสารนะครับ คนไม่สามารถรู้ข่าวคราวว่าใครมั่งที่เดือดร้อนทุกความคิดของพระองค์ท่านที่เห็นได้ชัด
อีกประการหนึ่งที่ขออนุญาตนั่งไม่ใช่อะไรหรอกครับ ที่เขาเขียนมาเนี่ยตัวเล็กมากเลย ผมยืนผมก้มลงมาอ่านเนี่ยมันมองไม่เห็น ฉบับที่ส่งมาให้ผมเนี่ย ผมดูแล้วตัวโตกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ส่งไปก่อนกับของจริงเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขออนุญาตนั่ง
นี้ครับขอบคุณครับ